ตอนนี้นะครับตลาดหุ้นไทยเปิดอยู่นะครับ ในช่วงบ่าย นะครับ ก็เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นกำลังทำการนะครับ และ robot ก็จะวิ่งแบบเรียลไทม์นะครับ ก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ นะฮะ อยู่ในหน้าต่างนี้นะครับ ผมได้ออกแบบ robot ค้นสัญญาณหุ้นออกมาตอนนี้นะครับ ที่มานำเสนอในวันนี้มีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ นี่คือตัวที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตซูมเข้าไปนะครับ ก็คือนี่คือตัวที่หนึ่งนะครับ ก็คือ ชื่อ robot ว่านะครับ ตรงนี้นะฮะ robot Market Best Set ห้าสิบ นะครับ ก็จะเป็น robot ที่เอาไว้อ่านสัญญาณตลาดภาพรวมนะครับ ก็คือเอาไว้วิเคราะห์ตลาดภาพรวมก่อน นะครับ นี่คือตัวที่หนึ่ง นะครับ ชื่อ Market Best Set ห้าสิบ นะครับ จะเอาไว้วิเคราะห์สัญญาณระดับที่หนึ่งคือตลาดภาพรวมนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับผมจะไปอีกหน้าต่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น robot นะครับ Set Group นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น robot รวม สาม ตัวนะครับ ก็คือ robot Set Set เอช ดี Set ห้าสิบ นะครับ robot ตัวที่สองเนี่ย ก็จะเป็นแถบอยู่ข้างๆนะครับ ตอนนี้แสดงหน้าตาของ symbol สัญญาณของ Set Group อยู่นะครับ คือตรงนี้เอาไว้เป็นวิเคราะห์กลุ่มและ sector นะครับสำคัญสำคัญนะครับ robot ตัวนี้นะครับจะ เอาไว้นะครับ วิเคราะห์ภาพระดับที่สองนะครับ ก็คือเป็นภาพของกลุ่มและ sector นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Set นะครับ Set ห้าสิบ Set ร้อย Set เอช ดี S Set แล้วก็กลุ่ม sector ห้ากลุ่มสำคัญนะครับ ก็คือ Energy Bank ไอ ซี ที นะครับ Com นะครับ แล้วก็ Food นะครับ แล้วก็ยังมีแถมให้เป็น ที เอฟ อี ซี นะครับ ก็คือ ที เอฟ อี ซี Set ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ยู เอส ดี ค่าเงินบาทนะครับ แล้วก็จะเป็นทอง ที่เป็น Gold Future นะครับ แล้วก็จะมีทองที่เป็น Gold Spot ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของ robot ตัวที่สองนะครับ ก็คือ Set Group นะครับ ต่อไป robot ตัวที่สามนะครับ ก็จะเป็น robot ที่เป็นเจาะลึกมาเป็นหุ้นรายตัวแล้วนะครับ เป็นการ วิเคราะห์สัญญาณระดับที่สามนะครับ ก็คือจะเป็นการเจาะลึกเข้าไปที่หุ้นรายตัวของกลุ่มต่างๆกันนะ เจาะลึกหุ้นรายตัวของกลุ่มต่างๆนะครับ ก็คือกลุ่ม Set เอช ดี นะฮะ ก็จะแสดงสัญญาณหุ้นของกลุ่ม Set เอช ดี นะครับ สามสิบ ตัวนะครับ โดยที่จะมีเซตอยู่ไว้เป็น symbol ไว้บนสุดเพื่อที่จะเอาไว้ให้หุ้นเนี่ยเปรียบเทียบสัญญาณกับเซตได้ง่าย นะครับ เราก็จะเริ่มจาก Advanced เลยนะครับ แล้วก็ลงไปนะครับ จนจบที่ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับ ครบ สามสิบ ตัว นะครับ เอาไว้ดูสัญญาณหุ้นรายตัว นะครับ ซึ่งก็นี่ก็คือแนวคิดของ iWealth นะครับในการวิเคราะห์หุ้นเนี่ยจะต้องวิเคราะห์ สาม ระดับแบบนี้ เราจึงมี robot ที่ใช้สำหรับวิเคราะห์ตลาดภาพรวม แล้วก็ robot ที่ใช้สำหรับกลุ่มและ sector แล้วก็ robot สำหรับหุ้นรายตัวด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี robot สำหรับกลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ ด้วยนะครับอ่านะครับ นี่ก็คือจะเป็น robot สำหรับ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ซึ่งก็เราจะเห็นสัญญาณของเซตอยู่ในหน้าต่างนี้นะฮะ แล้วก็ตามมาด้วยสัญญาณของเซ็ต ห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะเป็นหุ้นของกลุ่มเซ็ต ห้าสิบ อ่าสำหรับ ตรงหน้าตานี้นะครับ ก็จะมี ยี่สิบห้า ตัวนะครับ เนื่องจากว่า มีหุ้นถึง ห้าสิบ ตัวใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะมี ยี่สิบห้า ตัว แล้วก็จะมีอีก ยี่สิบห้า ตัวนะครับ ใน หน้าต่างต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเริ่มจาก ไอ วี แอล นะครับ แล้วก็ลงไปจนจบที่ ดับเบิลยู เอช เอ ก็จะมี หุ้นทั้งหมด ห้าสิบ ตัว นะครับ นี่ก็คือเป็นภาพรวมของชุด robot ของเราทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็คือเริ่มจากตัว แรกนะครับ ก็คือเป็น Market Base นะครับ แล้วก็จะมีอีก สาม ตัวนะครับ ก็จะเป็น robot ที่พูดถึงไปเมื่อกี้นี้ robot ของ Group Sector แล้วก็ robot ของ กลุ่มของ เซ็ต เอช ดี นะครับ แล้วก็จะเป็น robot ของ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ รวมเป็นทั้งหมด สี่ robot วันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า สี่ robot เนี้ยจะช่วยเราอย่างไรนะครับ ในการอ่านตลาดภาพรวม นะครับ โดยเราไม่ต้องไปเปิดกราฟดูก่อนนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าหากเราไปเปิดกราฟดูเนี่ยเราจะดูไม่ทันนะครับ เราก็จะใช้ robot เหล่านี้นะครับ ในการมา อ่านสัญญาณต่างๆนะครับ ผมจะมาสาธิตการอ่านสัญญาณให้ดูนะครับ